สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามครูเทียนใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอะไรคะครูเทียน
ปุ๋ยชีวภาพครับ สารบำรุงดินครับผม ปุ๋ยชีวภาพเขาเรียกว่าสารบำรุงดิน
นะคะ เราก็ใส่ โรยไปอย่างเงี้ยค่ะ
โรยไปตามนี่แหละครับ
เขาใส่ข้างล่าง
ข้างล่าง
ใช่ไหม ต้องโรยข้างล่างเนาะ
ครับล่าง
ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ รอบๆ สังเกตดูใบเตยนะคะ ใบเตยที่มันเขียวเพราะว่าหนึ่ง มันอยู่ในร่มนะเว้ยเนาะ ใช่ไหม
อืม
อย่างเช่นต้นนั้นน่ะ มันจะออกเขียวๆอ่อนอ่ะ เพราะว่ามันตากแดดใช่ไหมเนี่ย นี่ เพราะมันโดนแดดนี่ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ มันก็จะออกเหลืองหน่อย แล้วก็ จะซ่อมตรงนี้เนาะก็มัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ซ่อมไปทีละจุดทีละจุดไปค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่มีทุนเยอะเนาะ เราก็ใช้ไม้ก่อน เนี่ยค่ะ ถ้ามันหักมันล้มเราก็ ตัดไม้มา เสริม ปักแซม ซ่อมไปค่ะเพื่อนๆ ใบเตยมันก็จะเลื้อย สมมติว่าเราเหยียบมันลงเนาะ มันก็จะหักลงตาม แล้วมันก็จะ นอนไปแล้วมันก็จะหักใบขึ้นมาอย่างเงี้ย หาแสงแดด เนาะ ก็วันหยุดนะคะ วันหยุดชีวิตบ้านๆค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ปลูกเตยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ นะคะ วันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพไปเนาะ ที่ก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว ขี้วัวแห้งขี้ควายนะคะ ฝั่งนี้มันจะเขียวเข้ม งามค่ะเพื่อนๆ มันยังมีน้ำอยู่นะคะ ที่นี่จะไม่ปลูกแบบแห้งนะคะ เพราะว่าหญ้ามันจะขึ้นค่ะ เราก็เลยเน้นปลูกแบบ มีน้ำเนาะ รอบๆสวนใบเตยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจสวนใบเตยเล็กๆของเรานะคะเพื่อนๆ มีคำถามใดๆสามารถถามเข้ามาได้ค่ะ นะคะ เริ่มต้นค่อยๆทำเล็กๆ ทำขยายไปเรื่อยๆค่ะ ทำแล้วตลาดก็จะมาหาเราเองเนาะ นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ